ขึ้น พวงมาลัยอ่ะ พวงมาลัยก็สะดุดครับ ไม่ได้เลย ไปเบรกหน้าไปเบรกหน้า ไปเบรกหน้าเอาลูกออกขึ้นเอาลง เดี๋ยวลองดับเครื่อง ถ้าเราดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่มันใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยว นี่พอเราดับเครื่อง ก้มลงไป มันจะใช้ได้แป๊บเดียวอาการนี้นะครับไม่ต้องไปหาจุดอื่นแล้วทุกคนกรองไฮดรอลิกตัน แน่นอน 1,000,000%อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกรองกันดูแล้วดูว่าจะหายเปล่าเดี๋ยวให้น้องมันจอด ที่แข้งเต้นจอดตีแข้งซ้ายดิ นี่ครับมันเนี่ย ให้เราจอดตะแคงซ้ายนะครับเพื่อเราจะได้ให้น้ำมันมันเทไปฝั่งนู้นเนาะ ผมใช้จนหมดอายุการใช้งานจริงๆเลยทุกคน เอายกไม่ขึ้นแล้วค่อยเปลี่ยน มาดูวิธีการเปลี่ยนกรองนะครับนี่ผมก็ไปซื้อกรองที่ศูนย์มาแล้วเนาะ ปัจจัยที่เราจะต้องใช้นะครับก็มี2ตัวก็คือนี่ตัวกันกรองแล้วก็ครีมนะครับไว้บีบสายระบายมา นี่ไงทุกคนสายเนี่ย นี่ครับ คือเป็นสายระบายอากาศทุกคนเราจะต้องบีบให้แน่นเป็นมีครีมล็อกไหม บีบไว้ฟึบแล้วก็คัดไปกันไปได้ดีวะ กรองไฮดรอลิกนะครับจะอยู่ใต้นี้นะทุกคนนี่
ไง
คือกรองเดี๋ยวเขี่ยดินหน่อยๆไปเติม
เนี่ยเนี่ย
ของหน่อย
เจ้ากัน
นี่ทุกคนไม่ต้องไปตกใจนะอาการแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นทั้งระบบแบบนี้ใบดันหน้าพวงมาลัยผานหลัง ยกไม่ขึ้นแล้วก็มีเสียงดังอีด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 แถวปั๊มอะ แล้วก็เป็นทั้งระบบแบบนี้แล้วพอเราดับเครื่องปั๊บพอสตาร์ทเครื่องใหม่มันจะใช้ได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็เป็นอีกอาการนี้คือกรองตันทุกคน ไม่ใช่ปั๊มเสีย
อืม อืม
ไม่ต้องไปตกใจ
เป็นของกระหายใช่ไหม
เป็นกรองกระหายถ้าปั๊มเสียมันพอร้อนแล้วมันจะยกไม่ขึ้น มันต้องเร่งเครื่องช่วยแรงๆพวงมาลัยหนัก
อืม
นั่นคือปั๊มเสีย สำคัญครับกรองนะครับทุกคน ต้องใช้ของแท้ศูนย์นะร้านนอกไม่ได้นะทุกคนใช้ได้ประมาณ3วันนะผมบอกเลยนะ3วันแล้วเดี๋ยวทุกคนก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีกเพราะว่ากระดาษข้างในมันไม่เหมือนกันครับ ไม่มีแม่เหล็กมาให้นะเราต้อง ถอดแม่เหล็กตรงนู้นนะครับ2ลูกนะครับของ M95 ของ M70 รุ่น M จะใช้2ลูก ปัจเจเนี่ยปัจเจถอดกรองนะเอาไปถอดที่กรองนะครับ ต้องใช้ความเร็ว ในการเปลี่ยนนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาเราถอดอะน้ำมันมันหกแน่แต่ว่ามันจะหกไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเราบีบใส่ไปแล้ว
นั่นเลยออกมาแล้ว อ๋อไอ้น้ำ
เจ็ด โอ้ยหกแล้ว เจ็ดไม่เหล็กแล้วก็ ใส่ไป ฟึบ โอเคนี่ ถ้าเป็นโคลนแบบนี้ทุกคนรู้ไหมถึงเราเปลี่ยนกรองมันก็ได้ไม่นานนะเราจำเป็นจะต้องแบบเหมือนถ่ายน้ำมันอะแล้วเปิดตูดอะเหมือนตอนที่ผมทำคลิปของ70อะเปิดตูดข้างหลังแล้วก็เช็ดล้างใหม่สักทีครับแล้วเราจะได้นาน แม่เหล็กนี้จำเป็นนะทุกคนต้องใส่นะครับเพราะว่ามันจะดูดแบบ เหมือนเหล็กอะไรที่อยู่ในนั้นอะมันจะดูดเข้ามาหมดเลยทุกคนก็ เอาละทุกคนเสร็จแล้วครับเรียบร้อย อันนี้กรองเก่านะครับซึ่งดูสภาพนะครับ นี่ สมควรตันได้แล้วแหละทุกคนเลย นี่ดูด้วยว่ามันตันหรือเปล่า ถ้ามันตันก็หาอะไรมาเขี่ยๆนะครับเนี่ย จากนั้น ให้เรามาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ตั้งไว้สักแป๊บนะทุกคนเพื่อให้น้ำมันมันเข้าระบบนะครับคือถ้าสตาร์ทเครื่องอ่ะยกเลยอ่ะมันจะไม่ขึ้นอย่าไปตกใจ นี่เห็นไหมได้แล้วครับ เราต้องสตาร์ทเครื่องตั้งไว้สักแป๊บนะทุกคนอย่าไปตกใจนะเพราะถ้าเกิดเราใส่ปั๊บสตาร์ทแล้วยกเลยมันจะไม่ขึ้นเราต้องสตาร์ทเครื่องตั้งไว้สักแป๊บครับแล้วก็เบิ้ลเครื่องแรงๆอ่ะเพื่อให้น้ำมันมันเต็มระบบไม่ต้องไล่ลมครับ ยกไอ้ดิให้หน่อยไหม ยกขึ้นลงไอ้ดิ ยกขึ้นยกลงไอ้ดิ โอเคข้าวนี่มีเล็กเอาไปลองหน่อยเลย นี่หายแล้วครับทุกคน ส่งอะไรอ่ะ ส่งอะไรส่งอะไร ส่งอะไร หายแล้วครับทุกคนเห็นไหม ง่ายนิดเดียวทุกคนนะ ที่เราตกใจเพราะเราไม่รู้ไงแต่ถ้าเรารู้ระบบการทำงานของมันอ่ะไม่น่าตกใจเลยครับรถไถหนึ่งคันเนาะจากนั้นเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันนะครับส่วนที่ขาดเราต้องเติมเข้าไปครับ ใครได้ดูคลิปนี้ก็ทุกคนจะทำเองกันเป็นได้แน่นอนครับไม่ต้องไปตกใจไม่มีอะไรยากครับอาการแบบนี้แก้ได้แค่งบ900 บาทแล้วก็น้ำมันนะถ้าน้ำมันไม่ขาดก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าน้ำมันขาดก็ซื้อมาเติมให้เรียบร้อยนะของใครมีอาการแบบนี้ก็เอาไปทำกันเองเลยทุกคนใช้ได้ 100% ครับ ได้ละ
อ๋ออะไรไม่ต้องเร่งกระจง
ได้เลย สวัสดีครับ
เออ
ลาแล้ว
<laughs>